สวัสดีครับ มาติดตามการอัปเดต เหรียญรางวัล การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา ประจำวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังนี้ อันดับที่หนึ่ง ประเทศไทย สี่สิบ เหรียญทอง สามสิบ เหรียญเงิน สี่สิบห้า เหรียญทองแดง รวมเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า เหรียญ อันดับที่สอง เวียดนาม สามสิบเก้า เหรียญทอง สามสิบเก้า เหรียญเงิน สี่สิบหก เหรียญทองแดง รวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เหรียญ อันดับที่สาม กัมพูชา สามสิบเก้า เหรียญทอง สามสิบเก้า เหรียญเงิน สามสิบเก้า เหรียญทองแดง รวมเป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เหรียญ อันดับที่สี่ ฟิลิปปินส์ ยี่สิบห้า เหรียญทอง สามสิบเก้า เหรียญเงิน สี่สิบสอง เหรียญทองแดง รวมเป็น หนึ่งร้อยหก เหรียญ อันดับที่ห้า อินโดนีเซีย ยี่สิบห้า เหรียญทอง ยี่สิบสอง เหรียญเงิน ห้าสิบสอง เหรียญทองแดง รวมเป็น เก้าสิบเก้า เหรียญ อันดับที่หก สิงคโปร์ ยี่สิบ เหรียญทอง สิบห้า เหรียญเงิน สิบแปด เหรียญทองแดง รวมเป็น ห้าสิบสาม เหรียญ อันดับที่เจ็ด มาเลเซีย สิบห้า เหรียญทอง สิบห้า เหรียญเงิน สามสิบสอง เหรียญทองแดง รวมเป็น หกสิบสอง เหรียญ อันดับที่แปด เมียนมา สิบเอ็ด เหรียญทอง แปด เหรียญเงิน ยี่สิบแปด เหรียญทองแดง รวมเป็น สี่สิบเจ็ด เหรียญ อันดับที่เก้า ลาว ห้า เหรียญทอง เก้า เหรียญเงิน ยี่สิบเก้า เหรียญทองแดง รวมเป็น สี่สิบสาม เหรียญ อันดับที่สิบ บรูไน หนึ่ง เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง รวมเป็น สาม เหรียญ อันดับที่สิบเอ็ด ติมอร์เลสเต้ สอง เหรียญทองแดง รวมเป็น สอง เหรียญ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ